นี่ครับ lobster สามตัวฮะโอ้ซาซิมิฮะมาครับ จิ้มซีฟู้ดเลยฮะ อาจจะหยดย้อยบ้างขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ โคตรได้ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะฮะคนที่เข้ามารับชมฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะฮะอย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามที่เพจด้วยนะครับจัดกันแบบช่ำๆทะเลเดือดเลยนะฮะนี่ครับ lobster สามตัวฮะคุณนะครับเพื่อนนะฮะเรื่องของปูนะครับเดี๋ยวว่างๆผมจะไปรีวิวร้านนี้ให้ดูนะครับร้านเพื่อนผมนะครับแล้วก็มีกิมจิแล้วก็ซีฟู้ดแล้วขันนะฮะมาชิตะนะฮะหรือสาหร่ายนั่นเองนะฮะดีฮะซอสวาซาบินะครับวาซาบิเดี๋ยวใส่ทีหลังนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะผู้ติดตามเก่าและใหม่นะครับขอบคุณมากเลยแล้วก็ขอบคุณคำติชมต่างๆนะครับขอบคุณมากแล้วก็คนที่เข้ามาทักมาใช้บริการตัดผมนะฮะที่ร้านขอบคุณมากจริงเลยครับเอาครับไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงแล้วน้ำเก๊กฮวยมา เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนครับหนึ่ง สอง สามจัดไป โคตรได้ ชุ่มคอจริงฮะโอ้ยนี่ฮะ lobster นะฮะฉ่ำๆเลยนะฮะมาครับจัดกันเลยครับวันนี้ lobster นะฮะดูนะฮะอยากให้ทุกคนดูเนื้อนะฮะโอ้ซาซิมิฮะ เดี๋ยวเราแต่งน้ำจิ้มกันก่อนนะฮะเดี๋ยวฮะคนละครึ่งเลยครับวาซาบินะครับซอสแบบญี่ปุ่นนะครับโอ้โหใส่ลงไปเลยฮะรับรองว่าหื่นดังแน่ๆครับแล้วก็ใส่วาซาร์ฮะวาซาร์ อือหือหื่นดังมากครับคนนะฮะ ยังเด็ดนะ นี่ฮะเดี๋ยวชิมก่อนนะฮะเนื้อสดๆนะฮะมาครับ อืม โอ้อร่อยมากจริงๆ อืม เนื้อนี่หวานมั่นคงมากเลย อืมอันนี้ติดไข่ด้วยนะครับจิ้มซีฟู้ดเลยฮะ อาจจะหยดย้อยบ้างขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ มาครับซีฟู้ด อืม อืมโคตรเพลิน สะใจแล้วฮะจิ้มจิ้มเลยฮะซอสโซยุนะฮะ อืม แนะนำนะฮะวาซาดดีกว่านะฮะรสชาติไทยหวานมันเค็มนะฮะ อืม อืม สองชิ้นเลยนะครับสะใจสะใจแล้วฮะไข่นิดนึงนะฮะ อืม โอ้พูดไม่ออกครับ บอกเลยครับโคตรอร่อย อะ
มันไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดดี มา
ดิบนะคะ
เป็นไง
หวานมาก
อุ้ย
ไหนจิ้มมานี่หน่อย
อืม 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 สะใจครับบอกเลยวาซาบิ โคตรสะใจครับวันนี้ ขอไปเมี่ยงก่อนนะครับ กิมจิมาครับ ไข่ตามนะครับราดซอสวาซาบนะครับมาครับห่อเมี่ยงเรื่องบาทแล้ว หวานมากบอกเลย โอ้เด็ด โอ้เผ็ด เยิ้มๆเลยฮะ อืม โคตรได้ โอ้ยอิ่มอร่อยมากมายครับ วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะผู้ติดตามเก่าและใหม่นะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะฮะแล้วก็กด subscribe นะฮะแล้วก็กดติดตามนะครับแล้วรอดูคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำออกไปนะครับ ไปรีวิวร้านไหน อันไหนคุ้มไม่คุ้มลองดูครับ ก็ขอบคุณทุกการเดินทางเนาะตอนนี้ก็เดินทางขึ้นมาก็หวังว่าสิ้นปีจะ สองแสนนะครับ ก็พยายามทำคลิปวิดีโอให้ดีที่สุดครับตอนนี้เอาครับเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วครับรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับแล้วเจอกันนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย